ขอเสียงปรบมือให้กับวงเย่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่าโอดขึ้นมาช่วงแรกก็แบบครึกครื้นกันเลยนะคะ ก็ถือว่าช่วงต่อจากนี้ไปนะจะเป็นช่วงของความบันเทิงและความสนุกสนานกันค่ะ เจอกับโฟมอนอีกรอบเลยนะสำหรับช่วงนี้ ทุกท่านบอกว่าโหครื้นเครงจังเลยอะตั้งแต่ช่วงต้นในนี้รับนั่งรับประทานอาหารคือแอบโยกกันเบาๆนะคะ และตอนนี้ท่านผู้บริหารคณะผู้บริหารค่ะก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะคะ ครอบครัวของท่านผู้บริหารนะคะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานในงานเลี้ยงของเราด้วยค่ะทุกท่านคะเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวของท่านผู้บริหารด้วยนะคะ วันนี้เรามากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้งานที่จัดขึ้น เป็นงาน จัดขึ้นเพื่อตอบแทนนะคะแล้วก็แทนคำขอบคุณให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสำนักนะคะ และวันนี้ค่ะเรายังมีโชว์พิเศษที่จะมามอบให้กับท่านถือเป็นของขวัญชิ้นโบแดงเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับโชว์พิเศษชุดนี้นะคะ และตอนนี้ ชุดการแสดงของเราก็พร้อมแล้ว ให้เข้ากับธีมและบรรยากาศของไทยเทศไทยประยุกต์ในค่ำคืนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติคะเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดง
อุ่นไอ แผ่นดินนี้แสนโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
แผ่นดินทองของคนรวยน้ำใจ เอกลักษณ์ยิ้มละไม
เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือ ฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแห่งน้ำชื่นชม สวยเกินจะสรรคำมากล่าวใต้แสงตะวันและดวงดาว แสงแพรวพราวเราสุ บนดิน รักสุดหัวใจ รักไม่มีวันรู้สิ้น รักเหนือยิ่งชีวิต รักแผ่นดินไทย เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแห่งน้ำชื่นชม สวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสงแรกราวราวสวรรค์บนดิน รักสุดหัวใจ รักไม่มีวันรู้สิ้น รักเหนือยิ่งชีวิต รักแผ่นดินไทย สุดหัวใจ รักไม่มีวันรู้สิ้น รักเหนือยิ่งชีวิต รักแผ่นดินไทย
เสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้บริหารของเรานะคะท่านนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ค่ะ เมื่อสักครู่นี้พบกับท่านไปแล้วหนึ่งครั้งและรอบนี้ขอให้ท่านได้เปิดงานความสนุกสนานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับครับขอบพระคุณนะครับ ได้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึก ยิ้มไหมเพลงรักแผ่นดินไทยอันเนี้ย เป็นเพลงที่พอได้ฟังแล้วก็ ประทับใจนะครับก็เลยให้พี่แต๋วท่านเจริญสุขเราเนี่ยประสานแล้วเราขอซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้จากผู้ประพันธ์ แล้วการตัดต่อเนี่ย ที่ท่านเห็นภาพสวยๆงามๆเนี่ยจากลูกหลาน SKYMED New Gen ซึ่งมีเบิร์ด เบิร์ดที่อยู่กับเราแล้วก็นิวนิวนี่ยังอยู่ปีสองอยู่เลยนะแล้วก็ มาทำภาพมิวสิกวิดีโอพวกนี้นะครับเพลงเพลงนี้ผมเชื่อว่าถ้าฟังเนี่ย ไม่ทราบนะผมอยากให้ทุกคนกลับมารักกัน
ค่ะ
จริงๆนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไปแล้วไม่ได้มีอะไรบอกเอ๊ะมันจะปีใหม่แล้วเอ๊ะมันเลี้ยงอะไรสักหน่อยไหมจะเลี้ยงขอบคุณทั้ง พนักงานเราเราก็คงจะมีเลี้ยงเรื่อยๆแล้วก็ขอสื่อมวลชนที่หลายๆท่านที่ช่วยสนับสนุนเรานะครับแล้วก็ทราบความตั้งใจดีของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านอย่างใจจริงนะครับก็ กล่าวสั้นๆดีกว่าก็ขอใช้เวลานี้คุณพ่อมาพอดีนะครับพลอากาศเอกกิสินมาด้วยคุณแม่ก็น้องสาวน้องชายมาก็ถือโอกาสนี้ครับครับ จะเอาข้าวมันไก่เหรอครับแม่หรืออะไรฮะไม่ใช่ <laughs> นี่ดาวจุฬานะสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เคยเป็นดรัมเมเยอร์จุฬา ขวัญเอ๋ยแหละขวัญใจจุฬานะฮะจะร้องได้อยู่เพลงเดียวตอนนี้ จะขึ้นมาโชว์ไหมฮะไม่นะฮะ <laughs> ก็ถือถือโอกาสนี้นะครับขอเปิดเป็นทางการแล้วกันนะครับก็ขอให้เข้าสู่งานและสนุกสนานให้เต็มที่นะครับถือว่าเป็นวันปีใหม่ของพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยนะคะก็ไหนๆท่านขึ้นมาบนเวทีแล้วเห็นทราบข่าวมาว่าท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบร้องเพลง
โอ้เดี๋ยวจะแขกจะหนีกลับไปซะก่อนสิ
อยากจะอยากจะให้ท่านประธาน